สวัสดีค่ะ ใครเคยทานเมล็ดก๋วยจี้บ้างคะ ถ้าใครไม่เคยทานก็ฟังทางนี้ด้วยนะคะ จะเป็นประโยชน์ค่ะ เมล็ดก๋วยจี้หรือเมล็ดแตงโม มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายนะคะ เพราะมีกรดไขมันโอเมก้าสาม มีวิตามินบี และมีแร่ธาตุที่สำคัญมากมาย เช่นแคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม โพแทสเซียม ซึ่งช่วยบำรุงกระดูกและป้องกันโรคกระดูกพรุน มีโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และการเจริญเติบโตของร่างกาย เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็ไปหามาทานนะคะ แต่เมล็ดแตงโมนี้จะต้องทานมากๆค่ะ ถึงจะได้ประโยชน์